เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมาพระสุชาติ สุเมโธ ณ เบื้องหน้านี้ก็คือโบสถ์นะ โบสถ์ของวัดหมวกแถวเรา ก็จะทำการปิดทองฝังลูกนิมิตปลายปีนี้นะ ซึ่งโบสถ์หลังนี้ใช้เวลาสร้างโดยประมาณเพียง 5 ปีอยู่นะ ก็มีสายทานศรัทธาจากญาติโยมนะ หลายทิศหลายถิ่นหลายที่ เมืองนอกบ้าง เมืองไทยบ้าง ลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ คือท่านก็นะ ไปเทศน์ที่ไหนก็มีลูกศิษย์ลูกหานะ มี เขาเรียกว่ามีศรัทธานะ ศรัทธาอยากจะสร้างโบสถ์ ก็มีสายทานศรัทธาไหลมาเทมา ก็เป็นเวลาเพียง 5 ปีเท่านั้น 5 ปีเท่านั้น กล้าพูดได้เลยว่า โบสถ์หลังนี้ ท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ ใช้เสียงแลกนะ ใช้เสียงแลก คือเทศน์มหาชาติบ้าง ทำขวัญนาคบ้างนะ เพื่อมาสร้างโบสถ์ เพื่อมาทะนุบำรุงนะ สิ่งต่างๆ ในวัดหมวกแถว นี่ก็คือโบสถ์ ใครเข้ามารับชมคลิปก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ เจ้าค่ะ นะ จะย้อนแสงบ้างเนาะ จะย้อนแสงบ้าง เอาละ ก็หอมปากหอมคอเนาะ โบสถ์หลังนี้ก็อาจจะไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่สวยเท่ากับโบสถ์หลายๆ ที่ ที่เขามีญาติโยมจิตศรัทธาสร้างกันเป็น 200 ล้าน 300 ล้านนะ แต่ก็ถือว่างดงาม งดงามกว่าหลายๆ ที่นะ ในจังหวัดอุทัยธานีเราก็ถือว่าต้องติด 1 ใน 5 แหละนะ ของอุทัยธานี เอาละ ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยเจ้าค่ะ สาธุเจริญพร